สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามชัยภูมินะครับวันนี้เจอกับผมในรอบมวยตู้ในวันเสาร์มีมวยทำการแข่งขันทั้งหมดสามรอบแต่ว่าผมจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ในช่องหลักๆให้ฟังกันนะครับก่อนจะเข้าวิเคราะห์วิจารณ์กันเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครต้องการฟังรายเสียงฟรีนะครับวันนี้ก็พากย์สดโดยผมเองตามชัยภูมิใครอยากผมฟังผมพากย์เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยสมาชิกลองแอดกันมาได้เลยนะครับแล้วใครต้องการเข้ากลุ่มสืบมวยนะครับครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยนี่ใส่ ไอ ดี ไลน์ แอดนำหน้านะครับ เอ็ม เอส ที สองสอง ครบเครื่องเรื่องมวยไทย วันนี้มวยรักมวยชอบในศึกจ้าวมวยไทยนะครับผมชอบไปคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศต่อยกับลูฟี่ตองพัทลุงเพชรเรนูเกียรติธงยศหรือเจ้าเพชรเรนูศิษย์ผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับเด็กจากนครพนมซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยผู้ใหญ่ไก่เรนูอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับอายุสิบหกปล่อยๆห้าสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาประมาณยี่สิบห้าไฟท์นะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีมากกล้าแลกกล้าปะทะเตะขาต่อยหมัดครบเครื่องอ่ะตัวนี้ฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สาม เอฟ วัน เพชรมวยไทยมาที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ต่อยกับลูฟี่ตองพัทลุงหรือเจ้าลูฟี่แจ็คกี้ยิมเนิมนะครับเด็กจากนครพนมเช่นกันซ้อมอยู่กับแจ็คกี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครอายุยี่สิบสี่ไปปล่อยห้าสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาประมาณห้าสิบไฟท์นะครับไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สองเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคู่นี้นะครับเข่าในนะครับอยู่ที่มุมน้ำเงินนะความเป็นมวยน้อยด้วยกันทั้งคู่เพชรเรนูในประเภทเตะขาต่อยหมัดบูดูดันส่วนลูฟี่ในประเภทมวยเข่าปลายแรงนะครับวันนี้ทางมวยทรงมวยนี่พอๆกันเลยนะครับความเป็นมวยน้อยด้วยกันแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเพชรเรนูร่างกายช่วงในวงนี้ฟอร์มกำลังสดหน้าเสือตัวเงินประธานเอกบางไทรหน้าเสือผู้ใหญ่ไก่เรนูด้วยวันนี้ชั่วโมงนี้ดีกว่าน่าเล่นมากๆลุ้นนับลุ้นน็อกควบสายต่ำทำงานได้ส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่นี่ผมชอบไปคู่ที่สองนะครับในศึกมวยรอบศึกท็อปวันนะครับครั้งที่หกชาติพยัคฆ์ลันนาโฮมสเตย์เอรัตเตอร์รองหรือเจ้าชาติพยัคฆ์ชอชนะชัยนะครับต่อยกับสังลบทอไก่เนตรชาติพยัคฆ์เด็กจากพัทลุงนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลันนาวอเตอร์ไซด์อายุสิบเจ็ดไปปล่อยห้าสิบแปดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองชกมาหกสิบไฟต์เป็นมวยเข่าหัวจิตหัวใจดีรูปร่างช่วงชกดีปอดใหญ่ปลายแรงไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สี่ขุนไกรสองวังเสือมาส่วนสังลบทอไกเนตรหรือเจ้าสังลบแดงพนมดงรักสังลบนงเผากุ้งรักเดิมนะครับเด็กจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมราชภัฏสุรินทร์มาทำน้ำหนักอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์อายุสิบเก้าไปปล่อยห้าสิบแปดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชกมาประมาณแปดสิบไฟต์ไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สามขจรศักดิ์ศรีโอปอไอ้น้ำเงินนี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกไอ้แดงเนี่ยหัวจิตหัวใจนะครับปอดใหญ่ปลายแรงฟอร์มสดกว่าวันนี้เบียดกันไปสมาชิกน่าเล่นมากๆนะครับร่างกายได้เปรียบนะครับอะไรก็ได้เปรียบรูปร่างชกได้เปรียบหัวใจก็ดีกว่าชอบที่ชาติพยัคฆ์ลันนาโฮมสเตย์เอรัตเตอร์รองหรือเจ้าชาติพยัคฆ์ชอชนะชัยนะครับ